เหลือแต่49อย่างเดียว549หาย90หาย
90หายเลข5ก็เริ่มหายแล้ว
แสดงว่าจะมางวดนี้แล้ว
49นั่นแหละ
49
บน
49บน17ล่าง ขออนุญาตไหว้ปู่ก่อนครับ
ให้กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินเป็นกำลังใจให้ ช่องขุมทรัพย์พญานาควันนี้ เข้ามาแล้วก็มา say hello ก่อน เดี๋ยวใครมาไม่ทันก็อดได้นะเหมือน งวดที่แล้วใครมีโชคมีลาภบ้างเอ่ยใน TikTok ใครได้โชคได้ลาภบ้าง ยังไม่มีคอมเมนต์อ่านไม่ได้หรอกต้องคอมเมนต์มาก่อน เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝันว่า ได้ เอาพระพุทธรูปขึ้นมาจากดิน เอาพระพุทธรูปขึ้นมาจากดิน ความฝันเมื่อคืน ให้ลูกมีโชคมีลาภขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภขอบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำ ช่วยดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนที่เข้ามารับชมที่เข้ามาพูดคุยกันเนี่ยให้มีโชคมีลาภมีถูกรางวัลใหญ่ๆงวดนี้ประจำวันที่1 ตุลาคม 64ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังขอให้รวย นี่คือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา เข้ามาเยอะแล้วก็ จดเอานะจดเอาอันนี้เป็นตัวที่ปู่เน้น ตัวที่ปู่เน้นแล้วก็ปู่ฝันติดต่อกันมาแบบนี้ ปู่ว่า49 49อาจจะมาข้างบน49อาจจะมาข้างบน ถ้าเป็นเลข49ก็ให้เล่นได้อยู่349 349หรือ749ส่วนล่างนั้นเน้นไปที่17 17จะลงล่าง49จะมาบน200กว่าคนแล้วอันนี้ปู่บอกไปแล้วนะให้49จะขึ้นบน17จะลงล่าง ใครฟังทัน นั่นแหละ ซื้อแค่นั้นพอ เพราะว่า เรื่อง7ล่างจ้ะใช่49อั้นแล้ว อั้นแล้วเพราะว่าปู่ให้ไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่ต่องวดตั้งแต่ วันที่17เราทำพิธีเชิญทวารบาลมา ปู่ก็ให้ไปตั้งแต่วันที่17 17กับ49แต่ตอนนี้มาฝันว่า เรายกพระพุทธรูปขึ้นมาจากดินเนี่ยขึ้นบนพระพุทธรูปก็ถือว่าเป็นเลข9แล้วก็มีเด็กทารก4คนก็ยกขึ้นมา ปู่เขียนไว้ในเสาเขียนไว้ในเสาเนี่ยปู่กลัวว่ามันจะสลับเปลี่ยนกันเมื่อก่อนปู่ให้317กับ49แต่ว่าปู่กลัวเปลี่ยนว่า49ขึ้นมาอยู่บน เล่นได้แค่นี้แหละ จ้า49งวดนี้ปู่ชอบ49 49ถ้า3ตัว349ถ้า3ตัวนะ ได้17นี่ก็คือ อาจจะลงล่างลง7อาจจะมา17อาจจะมาล่าง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนรวยถูกหวยกัน ทั่วหน้าให้ได้ นะก็ทักทาย FC แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเยอะกว่านี้เดี๋ยวโดนบล็อก เดี๋ยวโดนแบน
แบนบ่อยนะปู่
คนที่ชอบก็มีคนที่ไม่ชอบก็มีคนที่รักเราก็มีคนที่เกลียดเราก็มีคนที่ให้กำลังใจเราก็มีคนที่คอมเมนต์ดีก็มีคนที่คอมเมนต์ด่าก็มีมันเป็นตามธรรมดาฉะนั้นเราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกยอมรับเราหรือรักเราได้ฉะนั้นเขาจะเม้นด่าเม้นเกลียดเม้นไม่ชอบเม้นว่างมงายก็อันนั้นเป็นสิทธิของเขาเขาเป็นสิทธิที่เขาจะแสดงออกได้ฉะนั้นเราอย่าไปโกรธเขาอย่าไปเกลียดเขาก็พอเราก็อนุโมทนาสาธุ เนาะ ก็อวยพรให้คนที่เขาเชื่อ เขาศรัทธาแล้วเขา เล่น เขาซื้อ หวย ตามที่ จ้า ฉะนั้นก็ไม่มีอะไรมากที่จะให้นอกจากคำอวยพรเท่านั้น เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มีอะไรแบ่งปันกันช่วยเหลือกันมีโชคลาภเราก็จะมีโชคลาภไปด้วยกันพร้อมๆกันขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปัง49กับ17 49กับ17แค่นั้น ส่วนใครที่ชอบเล่น3ตัวก็เอาไปซื้อ3ตัวได้แต่ว่าในใจปู่ก็มีแค่นั้นคือ49กับ17 49บน17ล่างจ้ะ
ฟังแบบชัดๆเต๊ดๆเลยเอาคุณผู้ชมนะฟังให้ชัดเลยนะ
งวดนี้ก็ออกแต๊ด
49กับ17
49บน17ล่าง
17ล่าง ชอบ
ก็มันก็แล้วแต่ดวงวาสนาถ้าถูกก็ถูกถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีอีกทุกเดือนเขาออกเดือนหนึ่ง2 ครั้งเรายังมีเวลาให้เล่นเพราะว่าเลขเราไม่เยอะให้แค่นี้แหละ3ตัว2ตัวก็จะไม่ให้อีกแล้วให้แค่นี้ก็จบแค่นี้
คลิป
จะไม่มีตัวอื่นเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อนอย่าขอให้ถูกขอให้มา17กับ49ให้มาจังๆโดนกันทุกคนรวยกันทุกคนนะจ๊ะแบตเตอรี่
ชมนะโอ้สาธุสาธุเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปถ่ายข้างในเด้อจตุสวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
โอ้น่าจะมีโชคมีลาภเนาะช่างเนี่ยงวดนี้น่าจะได้แน่นอนนะดูสิ
ได้แน่นอนเลยได้ทุกงวดเลยครับ
ได้ทุกงวดบ่เอ๊ะได้ทุกงวดก็ซื้อเสื้อไม่ดีเด้อทำไมขาดขนาดนั้นเอ๊ะเนาะ
ได้ทุกงวด
ตอนนี้กำลัง
ได้ทุกงวด
จับ
แค่วันทำวันละ 300-400-500เองเธอซื้อทำไม
เตรียม
กำลังทำอะไรปู่วะดิครับปู่
เสื้อผ้า
จับเตรียมเก็บรายละเอียดเพราะว่าจะได้ติดลาย
อ๋อรอแค่จับเสียมนะปู่นะฮะโอ้ลมเย็นสบายจ้ะเลยตรงนี้จะปิดเลยปู่เป็นแค่หน้าต่าง
ตัวนี้เป็นทับหลัง
โอ้ทับหลังอ๋อ
ตัวนี้เป็นทับหลังแต่จะติดลายของทั้งหมดเลยติดเสาติดลายทั้งหมดเลยตอนนี้ก็คือเก็บรายละเอียดคานบนคานล่าง
ลายคอมมาปู่
ลายของเหมือนปราสาทเลย
อ๋อด้านบน
ด้านบนด้านล่างก็เหมือนกันติดทั้งหมดติดลายของทั้งหมดอันนี้จะเป็นลูกมะหวดเหมือนที่อยู่ตามปราสาทจะเป็นลูกตั้ง
โอ้ลูกตั้งอ๋อ
ลูกมะหวดตั้งเป็นช่องระบายอากาศ
เราไม่ได้ปิดหมด
ไม่ได้ปิดหมดเป็นช่องระบายอากาศแต่ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ปู่องค์ใหญ่เวลาใครมาขอพรขอโชคขอลาภก็จะเข้าวิหารนี้
ไม่ต้องขึ้นไปหาปู่ทางโน้น
ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
ครับก็จะมีปู่เจ้ากระดำอยู่ที่นี่ด้วยนะปู่
อยู่ที่นี่ด้วย
องค์ใหญ่
ก็จะเชิญก็ตอนเสร็จงานนู่นแหละถึงจะได้ทำพิธีใหญ่อัญเชิญองค์ปู่ลงมาประดิษฐานอยู่ที่นี่
ครับแล้วนานไหมปู่จะเสร็จคิดว่าหลังจากออกพรรษาไหม
ก็ หลังออกพรรษา
ครับ
ก็อันนี้ก็เหลือแค่จับเสียมแล้วก็ฉาบแล้วก็ติดลายได้
ติดลายได้ก็
ติดลายแล้วก็ประตูตัวนี้จะเป็นประตูบานใหญ่2 บาน
ครับ
กว้าง2 เมตร เอ้ยใช่กว้าง2 เมตรสูง2 เมตร 20เนี่ยช่องนี้
ครับ
ลายข้างบนจะเป็นครุฑแบกคาน
จัดว่าได้มาเลยสวย เย็นสบายนะปู่
ผู้เขียนแบบไว้แล้วไง
อ๋อเขียนมา
เดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือให้ช่างทำรายละเอียดที่เราจะเก็บ ว่าลายไหนอยู่ตรงไหนลายไหนอยู่ตรงไหนเราต้องวางแผนก่อนที่จะ ทำมุมทำฉากเห็นไหมมีฉากมีมุมแต่ละมุมอันนี้ทำไมทำช่องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อมีแบบ <laughs> ในปู่ที่ปู่เขียนไว้ตั้งแต่นานแล้วเพื่อความยืนยันชัดเจนแต่
นี่
โอ้นี่เจอปู่เขียนไว้ตั้งแต่นานแล้วครับเนี่ย
เขียนไว้ตั้งแต่วันที่17
17
อัญเชิญทวารบาลมา 4 องค์อัญเชิญมาแล้วปู่ก็เขียนไว้เลขนี้31749แต่ว่าปู่กลัว49จะขึ้นบนเราชัก3มาเล่น3ตัวนี่349แค่นั้นเองเลขแค่นี้เองเล่นได้
ครับ เล่นได้ปู่ไม่ต้องเยอะเลย ไม่ต้องบอกปู่เอาเลขใครมาไม่ใช่ปู่เขียนไว้นานแล้ว
ไม่ใช่ปู่เขียนไว้ตั้งแต่วันที่17เอาทวารบาลมาแล้ว
โอ้เนาะ ที่เลขนี้ปู่เขียนไว้แต่งวดที่แล้ว <laughs> ตั้งแต่งวดที่แล้วนะปู่
อยู่ข้างบน ตั้งแต่งวดที่แล้วจนมาถึงงวดนี้เราก็ยังให้ตัวเดิมเพราะมันยังไม่ออก
อ๋อ อัญเชิญปู่
มาวันที่17
17แล้วก็มาฝันปู่
มาฝันเห็นคนแก่ปู่ก็เลยคนแก่นี่เป็น49
49คนแก่ พระพุทธรูปเนาะปู่เห็นฝันอะไร
ใช่
ได้พระพุทธรูป ขุดมาจา
ดิน
กดิน
แล้วก็เด็กผู้หญิงอีก4 คนน่าจะขึ้นบน
น่าจะขึ้นบน
49น่าจะมาบนถ้าจะเล่น3ตัวขึ้นเล่น349
49นะ 349นะครับชมเลยจับนี่เลย 3 3 4 9 7ก็จะเป็นล่างแทน
จับนี่ได้ 349 ใช่17ก็จะเป็นล่างแทน
ก็แค่นี้เอง ไม่ใช่อั้นหมดเลยมั้งเนี่ย
ไม่รู้ว่าอั้นไม่อั้นเพราะว่าปู่ให้ไปตั้งนานแล้ว
ให้ตั้งนานแล้วเนาะ
แล้วไม่ได้ตามเลขใคร ไม่ได้ให้ชนกับใคร เพราะว่าเราให้ไปตั้งแต่วันที่17
ลองดูคุณผู้ชมนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจเดี๋ยวปูตีความฝันก็ต
ก็ตีเอาเอีง
เอาเองด้วยก็ได้อ่ะ เนี่ยนี่ก็ได้แล้วแต่เด้อนะครับเอสก็ไม่รู้นะครับแต่ประมาณนี้ นะครับตีเอาเองนะครับปูให้ประมาณนี้มี5ตัวอ่ะ ไปจับเอาดูเพื่อ เลขอยู่ประมาณนี้แหละอ่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะลำลากันไปครับ โอ้ งวดก่อนเนี่ย
35
งวดก่อน 35 มาตรงๆ เลยงวดก่อน แต่งวดนี้ปู่ไม่ได้เขียนตรงนี้เนาะ
ไม่ได้เขียน ไอ้
เขียนที่เดิม
อันนั้นเขียนอยู่นู่น
อ๋อ
อันนี้เขียนก่อนตอนที่มันออกอะไรอ่ะ 935
935 อ๋อ
กับ 90 นั่นเห็นไหม 90 หายไปแล้ว
หายไปแล้วปู่
549
549 แทน แกจะมางวดนี้แหละ
มางวดนี้แหละ ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
90 ออกแล้วเห็นไหม ออกแล้วมันก็ลบเอง
ลบเองเลยปู่เนาะ ลบเรื่อยๆ เลย 90 ลบ
49 ยังไม่มา
เออ ทำไมมันลบไปได้ไง แปลกเนาะ
ลบเองนั่นน่ะ 90
90 ลบเองเลย
เออ
คุณผู้ชมนะครับ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะ ตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับ ตามนี้แหละครับคุณผู้ชม อ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ตัวเลขปู่เอาแค่นี้นะครับ สรุปแล้วก็แค่นี้จริง ๆ นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาก เฮงๆ รวยๆ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม